สวัสดีครับเพื่อนๆชาวตามภาษา Channel ทุกคนครับผมวันนี้นะครับผมอยากทานปลาหมึกผัดไข่เค็มนะครับไม่เคยทานเคยแต่ไปทานที่ร้านอาหารนะครับวันนี้อยากจะลองทำทานเองนะครับผมโดยซื้อปลาหมึกแล้วก็มีไข่เค็มมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่ารูปร่างหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงรสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นการทำครั้งแรกนะครับมาเรามาลงมือทำกันครับผมครับสำหรับเมนูปลาหมึกผัดไข่เค็มวันนี้นะครับวัตถุดิบที่ผมจะต้องใช้นะครับผมก็คือนี้ผมใช้ปลาหมึกกล้วยนะครับ ไข่แดงเค็มนะครับผม5ฟองนะครับเพราะว่าผมอยากได้ไข่แดงที่แบบเป็นครีมเลยนะครับ แล้วก็ หอมแดงนะครับ แล้วก็หัวหอมใหญ่นะครับผมในส่วนของ สีไข่แดงนะครับพี่ที่ดูคลิปพี่ๆเขาบอกว่าถ้าเกิดอยากจะให้ไข่สีสวยต้องใช้น้ำมันพริกเผานะครับผมก็เลยจะใช้ ตัวน้ำมันพริกเผาตัวนี้นะครับผมจะไม่ใช้เนื้อพริกเผาจะใช้แค่น้ำมันนิดหน่อยนะครับไปลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็จะมาเตรียมน้ำสำหรับลวกปลาหมึกก่อนนะครับแต่ว่าในระหว่างที่รอน้ำเดือดนี้ผมก็จะมาทำไข่เค็มให้เป็นครีมก่อนนะครับโดยนำไข่เค็มแล้วก็น้ำเปล่านะครับผมถ้าเกิดใครมีน้ำสต๊อกก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็น้ำมันพริกเผาเอามารวมกันนะครับแล้วก็ บดนะครับผม แล้วก็บดนะบดให้ละเอียดไปเลยนะเพื่อนๆจะใช้ ส้อมใช้ช้อนก็ได้ตามที่ถนัดเลยครับบดจะเป็นครีมเหลวเลยนะครับ นี่ครับผมบดเสร็จก็จะได้มารูปร่างแบบนี้นะครับก็จะดูเหลวๆเละๆแบบนี้นะครับแต่มันจะข้นเองตอนที่เราไปทำนะครับเห็นพี่เขาบอกไว้แบบนั้นนะ มาหลังจากนั้นเราก็จะมาลวกปลาหมึกนะครับผมอันนี้เป็นลวกสะดุ้งนะครับไม่ได้ลวกแบบสุกนะครับไม่ได้ลวกให้สุกเลยเพราะว่าเราจะไปผัดอีกรอบหนึ่งนะครับลวกแค่สะดุ้งพอนะครับผม ให้ได้ประมาณนี้นะครับนี่แหละครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาตั้งกระทะนะครับผมแล้วก็ใส่กระเทียมนิดหน่อยนะครับ ผัดกระเทียมให้หอมนะครับผม นี่หลังจากผัดกระเทียมหอมแล้วนะครับผมก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปนะครับหัวหอมใหญ่ที่เราหั่นเสร็จแล้วนะครับ ที่เราเตรียมไว้ เอาลงไปผัดนะครับ ผัดสักครู่หนึ่งนะครับกะว่าหัวหอมของเรานะครับหัวหอมใหญ่ของเราเริ่มสุกแล้วนะครับผมก็จะใส่ ซอสนะครับผมก็เราก็จะใส่ซอส ซอสไข่แดงที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้แหละครับอันที่เราใส่เมื่อสักครู่นี้นะครับลงไป สีเหลืองสวยมากเลยครับ นี่ผมคิดว่าสีนะครับผมน้ำมันพริกเผาจะช่วยได้ส่วนหนึ่งแต่ว่าหลักๆอีกอันนึงก็คือจะเป็น สีของไข่แดงนะครับผมสีของไข่แดงที่เราใช้ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ปลาหมึกที่เราเตรียมไว้ลงไปนะครับผมผัดให้เข้ากันนะครับ เนี่ยแหละครับทำไมเราถึงลวกปลาหมึก ไม่ให้สุกนะครับแค่สะดุ้งเพราะว่าเราต้องมาผัดแบบนี้อีกนะครับ แล้วก็ปรุงรสนะครับผมใส่น้ำมันหอยนะครับ ใส่น้ำตาลทรายนะครับ ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ซอสฝาเขียวนิดหน่อยนะครับผมจะไม่ใส่น้ำปลานะครับเพราะว่าไข่แดงของเรามีรสชาติเค็มอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับผมสำหรับใครที่อยากให้ไข่แดง ครีมที่เป็นครีมไข่แดงของเราเนี่ยครับผมข้นมากกว่านี้ก็คืออาจจะใช้เวลาผัดนานหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าผัดนานเกินไปปลาหมึกของเรา มันจะแข็งนะครับเพื่อนๆ อันนี้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาในการทำเมนูปลาหมึกที่ผ่านมานะถ้าเกิดผัดนานมากเกินไปปลาหมึกเราจะแข็งนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นการทำครั้งแรกของผมผมก็ไม่รู้ว่าแบบอันไหนถูกอันไหนผิดต้องเอาอันไหนลงก่อนยังไงก็ผมอาจจะประมาทนิดนึงนะครับผมนี่แหละครับพอเราผัดมาสักพักหนึ่งนะครับผมไข่แดงของเราก็เริ่มข้นขึ้นแล้วนะครับผมแล้วเราก็จะเติมหอมแดงที่เราเตรียมไว้ลงไปนะครับแล้วก็ปิดเตานะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมตักใส่จานแล้วก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานได้เลยนะครับ อันนี้เรามาตักใส่จานกันครับเพื่อนๆนี่แหละครับเห็นไหมว่าครีมไข่แดงของเรานะครับเขาจะข้นและเขาจะเหนียว ติดกับตัวปลาหมึกนะครับผมติดกับปลาหมึกที่เราทำ นะครับผมแล้วก็ครีมเขาก็จะกลายเป็นครีมที่น่าทานมากๆนะครับผมตักใส่จานเรียบร้อยแล้วนะครับก็ อาจจะหาอะไรมาตกแต่งเพื่อให้สวยงามมากขึ้นนะครับผมใช้เป็นพริกแล้วก็ผักชีหรือใครจะผัดรวมกันไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่แหละครับเรียบร้อยแล้ว เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับปลาหมึกผัดไข่เค็มของผมนะครับผมเป็นการทำครั้งแรกนะครับผม นี่ได้หน้าตาออกมาแบบนี้นะครับน่าทานไหมถือว่าผมว่าน่าทานอยู่นะสำหรับตัวผมเองนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีความรู้สึกยังไงนะครับผมน่าจะน่าทานอยู่เนาะนะครับแล้วก็ เมื่อสักครู่นี้นะครับผมก่อนที่จะปิดแก๊สนะครับก็ชิมรสชาติเรียบร้อยแล้วถือว่ารสชาติใช้ได้เลยนะครับ นี่แหละ อ๋อถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอีกครั้งหนึ่งในการทำอาหารนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องตามประสา Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Sorry ass DJ.